คุณและเขามีโอกาสที่จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันได้กลับมาใช้ชีวิตด้วยกันหรือได้กลับมาคบกันอีกไหมนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์นุชศรีราชาค่ะใครเข้ามาครั้งแรกฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คลิปนี้ให้อาจารย์ด้วยนะคะก่อนอื่นนะนึกถึงหน้าคนคนนั้นของคุณนะคะที่คุณมีปัญหานะเลิกลาตัดจบกันไปนะคะแยกทางกันไปลดความสัมพันธ์นะคะดูซิว่าคุณและเขามีโอกาสที่จะกลับมาอีกไหมนะคะดูพลังงานจากไพ่มีโอกาสที่เขาจะกลับมาค่อนข้างสูงเพราะว่าดูเหมือนเราทั้งคู่ตัดกันยังไม่ขาดค่ะนะคะแล้วเขาก็ยังรักเราอยู่นะยังมีเราอยู่ยังคิดถึงเราอยู่นะอยากจะเข้ามาเหมือน support ดูแลเราเหมือนเดิมอย่างที่เขาเคยดูแลเรามานะคะอืมด้วยด้วยอานิสงส์ผลบุญเนาะเหมือนเรายังมีวาสนาต่อกันมีบุญร่วมกันหรือเคยทำบุญร่วมกันมามันก็เลยทำให้เราทั้งสองคนอ่ะ อานิสงส์ผลบุญอ่ะมันยังตัดไม่ขาดนะสำหรับเราสองคนแต่บางคนอาจจะมี ในเรื่องของความอึดอัดใจอ่ะ เนาะที่เราไม่ได้เคลียร์ใจกันเพราะฉะนั้นถ้า เขากลับมาหรือติดต่อกลับมานะคะขอให้เราเคลียร์กันคุยกันให้รู้เรื่องเลยนะคะอย่าเก็บความเครียดอย่าเก็บความกังวลไว้คนเดียวนะคะเปิดอกเปิดใจคุยกันไปเลยถึงปัญหาที่ก่อนหน้านี้ที่เรามีปัญหากันมันเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะว่าอาจารย์มองแล้วเนี่ยเขามีโอกาสกลับมาแน่นอนค่ะนะคะมันเป็นไพ่ของการอยากดูแล อยากอุปถัมภ์อยากช่วยเหลือมีบุญร่วมกันตัดกันไม่ขาด นะคะนี่ขึ้นมาถึงบางครั้งนะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราทะเลาะกันบ้างเอาแต่ใจกันบ้างทิฐิกันบ้างอาจารย์ถึงบอกไงว่าถ้ามันมีอะไรเคลียร์ใจกันไปเลยค่ะนะคะเคลียร์ใจกันไปเลยคุยกันถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะแล้วก็ หาวิธีแก้ไขเนาะอยู่ตรงกลางเอาเป็นว่าคนละครึ่งทาง ปรับกันคนละครึ่งมันจะได้ทำให้ความสัมพันธ์เราอะที่มันเคยมีปัญหาสะสมมานะคะทำให้เรารักกันมากขึ้นมันจะต้องแก้ไขปรับปรุงกันจริงๆค่ะนะคะทั้งสองฝ่ายเนาะเพราะว่าดูจากไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการไม่ยอม นะคะไม่ยอมเลยต่างคนต่างไม่ผิดฉันไม่ผิดเธอไม่ผิดฉันไม่ยอมเธอไม่ยอมต่างคนต่างมีอีโก้ต่างคนต่างไม่ไม่ไม่คุยหันหลังให้กันอย่างเดียวทะเลาะกันก็คือหันหลังไปเลยไม่คุยกันมันก็เลยกลายเป็นปัญหาสะสมที่ทำให้มีปัญหากันแล้วก็อาจจะเป็นเหตุผลของการเลิกลาตัดจบ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคุณและเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้กลับมาไหมนะคะ อาจารย์ confirm เลยว่ามีโอกาสกลับมาภายในสามเดือนนี้นะคะ แต่นี่ไม่ใช่พลังงานของใคร คนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นดวง random โดยรวม เพราะฉะนั้นใครอยากเช็คดวงตัวเองนะคะ ว่าเขาจะกลับมาไหมนะ ก็สามารถจองคิวนะคะ คลิกลิงก์ที่หน้าช่อง หรืออยากลงนะหน้าทองเพิ่มเสน่ห์เมตตาสักลายมือเศรษฐีเสริมดวง หรือเรียนดูดวง ก็สามารถจองคิวเข้ามาสอบถามได้นะคะ ใครอยากบูชาวัตถุมงคลตะกร้าหน้าช่องอาจารย์เปิดบูชาไว้นะคะ ลองเข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็ถูกใจวัตถุมงคลชิ้นไหนสามารถกดเลือกซื้อได้เลยนะคะ